เท่ไหม
เฮ้
ร้อนไหม
ร้อน
จะล่วง
สวัสดีครับ อะไรเนี่ยสวัสดีครับผม IXQ นะครับผมและวันนี้เห็นเราอยู่สถานที่ที่ไม่คุ้นตา
เป็นไร จะตกแล้วจะตกแล้ว
ไม่ได้ ขึ้นกันขึ้นกันขึ้นกัน เอาละทุกคนวันนี้นะครับผมได้จำลองค่ายเป็นของคนหล่อเองนะครับผมเอาละครับทุกคนวันนี้เราจะมาจำลองค่ายก่อนที่เราจะไปเข้าค่ายของโรงเรียนบางพลีราชบำรุงนะครับผม มึงไม่หงไม่หู้อะไรเลยเหรอมีแค่เนี้ย
ใช่
โอเคก็จะมีแขกรับเชิญคนหนึ่งที่น่าจะพิเศษมากอันดับแรกเราจะมีเกมทั้งหมด4ฐาน5ฐานก็รอดูคนคุมเกมนะว่าเขาจะอธิบายยังไงนะครับผมโอเคก่อนมาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไป ไป
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ค่อยๆลง อ่ะครับทุกคนไอ้แม่งเล่นกันดูดิมันไม่สนใจไปเดี๋ยวผมจะเรียกกองนะครับเรียกกอง โอเคนะลูกเสือ กอง 1 2 3 4 5
ทางไหนทางไหนทางไหน
ยืนยืนความสูงโอเคเอานิ่ง จัดแถว เอานิ่ง กับหลังหันไม่ใช่พี่กับคนเดียวพี่กับคนเดียว เอานะครับเราจะไปเข้าค่ายลูกเสือกันเลยนะครับหน้าเดิน ซ้ายซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้ายซ้าย ซ้ายขวา ซ้าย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 
เฮ้ยคนละอย่างกัน
แถว ซ้ายหัน ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายลูกเสือ IXQ นะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับออนนะคะ มาจากช่อง ornwinly ค่ะทุกคนก็มารับบทพิธีกรในวันนี้นะคะ ก็เกมจะเป็นอย่างไรก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะพิธีแรกนะคะ ก่อนที่เราจะทำการเข้าค่ายลูกเสือนะคะ ก็จะต้องมีการลอดถ้ำเสือก่อนโอเค
ต่อไปเราจะมาลอดถ้ำเสือกันนะทุกคนแต่ ค่ายเรามันจำกัดงบ
ไม่มีตังค์
ไม่มี <laughs> ค่ายเราไม่มีตังค์ฉะนั้นเราจะต้องใช้แผนแก้ปัญหาทุกคนทำถ้ำเสือปฏิบัติ
ครับ
ต่อไป นี่ จัดแถวเร็วจัดแถว แถวเฮ้ยเรียบร้อยครับพิธีการแรก อ่ะนะฐานแรกมีชื่อเกมว่า
วิ่งสามขา
วิ่งสามขาเดินสามขา
สรุปจะเดินหรือวิ่ง
จะเดินหรือวิ่งใช่
เดินวิ่ง
ยังไงวะ
เดินวิ่ง
อ๋อก็คือเดินสลับวิ่ง
ก็คือเดินวิ่งอ่ะโอเคกติกาก็จะให้ออนมาอธิบายให้ฟังนะครับผมขอเชิญออนเลยครับ
อ๋อ
ค่ะก็กติกานะคะ
ทางนู้น
กติกานะก็จะมีอยู่ว่าให้ทั้ง3คนนะคะเอาเชือกนะมาผูกขาแล้วก็ให้วิ่งไปถึงตรงนู้นแล้วก็กลับมาโดยที่ห้ามล้มเกิน2ครั้งนะถ้าล้มเกิน2ครั้งก็คือแพ้ทันทีค่ะ
เอาละหลังจากที่ได้ฟังกติกาแล้วต่อไปเราจะมามัดขากันคนอยู่ตรงกลางจะลำบากสุดอานนท์มัดขาตะวันมัดขาระหว่างที่
โอ้โหแล้วทำไมเรายืนอยู่เฉยๆเลยอ่ะ
1 2 3ไป
เดี๋ยวคุยกัน
เดี๋ยว
อ่ะ
รองเท้ากูจะขาด
เริ่มซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยโอเคนะลองดูนั่งหนึ่งสองซ้าย
ได้
ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายฝั่งนี้ซ้ายฝั่งนี้
ซ้ายซ้ายโอเคซ้าย
อ่ะเอาไปซ้าย
ซ้าย
เออ
เอา
ขวาไป
อ่ะขวาขวาตะวันอยู่เฉยนนท์ก้าวมาเอออ่ะต่อไปซ้ายนะซ้ายตะวันต้องก้าวนนท์อยู่เฉย
โอเค
โอเคซ้าย ก้าวขาก้าวขาขวาดิ เอาขวา
ความสามัคคีความสามัคคี
อ่ะซ้าย กระโดดไหมต้องกระโดดไหม
โอเคกระโดดไหม
อ่ะหนึ่งสองไป
ไป
ไป
เฮ้ย
รองเท้ากูจะขาด
ไปซ้าย
ซ้าย
ได้โอเค
ไปขวา
ขวา
ตาซ้าย
ซ้าย
ได้
ไปเอางี้พี่มี step แล้ว สมมติพี่สั่งซ้ายตะวันก้าวขาซ้ายแล้วก็ยกไปพร้อมกัน
โอเค
อย่างงี้ปึ๊บอานนท์เหมือนกัน ก็หานี้มาอ่ะไปขวาเอออย่างเงี้ย ไปตะวันไป
ได้
ไป
เอา เราไปแบบไอ้ขากลับเราไปแบบไม่มีสัญญาณไหม
เออลองไปแบบไม่มีสัญญาณเราลองไป
โอเคโอเคไปไปไป
เฮ้ย
เฮ้ยยาย
รู้ก่อนรู้ก่อน
ผมว่าวิ่งสามขาไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะแต่มันลำบากตรงนี้แหละดิพี่คิวเหยียบเท้าผม
รองเท้ากูจะขาด
พี่คิวเหยียบเท้า
เฮ้ยกระโดดไหมกระโดด
กระโดด
ไป
ไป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  ไปอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อย
เฮ้ย
โอเคพักก่อนพักก่อนพักก่อน
โอเคครับก่อนเส้นชัยอยู่นี้เส้นอยู่นี้
ยังไม่ถึงเส้นชัย
เอาไปต่อกระโดดไปกระโดดไปเฮ้ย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 
เฮ้ยพี่เขาบอกให้วิ่งไม่ใช่เหรอพี่
เฮ้ย
เขาบอกให้วิ่ง อ๋อแต่นี่เราโกงไง
เฮ้ยไม่ได้โกง
ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
ไม่ได้โกง ไม่ได้โกง
เออไม่ได้โกง
ไม่ได้โกงผ่านแล้ว สุดยอดสุดยอดรวมพลัง ทีมหล่อ
เฮ้ย
เฮ้ยแบบบอกเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวไปฐานต่อไปนะครับทุกคน มาครับผมและฐานที่2ของเรานะผมคือกรอบสามัคคีนะครับผมกติการอบนี้ให้ออนอธิบายอย่างเดียวนะผมไม่ได้อธิบายนะอ่ะมาออนเชิญเลยครับ
อ่ะมากันที่กติกาฐานที่สองนะก็คืออะไรนะ
ไม่รู้
เปล่ากติกาครับ
อ๋อกรอบสามัคคีนะคะ ก็คือจะให้ทั้งสามคน จะให้ทั้งสามคนนะคะ ยืนอยู่ข้างในเอ้ยไม่ใช่ยืนอยู่ข้างบนถุงอันนี้ แล้วก็มี5เลเวล
เล่นอย่าเล่นดิ
มี 5 เลเวลนะคะ ก็เลเวลแรกเนี่ยก็จะแบบว่า soft ๆแล้ว ขึ้นนะก็จะยืนได้ไหมก็
เฮ้ยมาก่อนเดี๋ยวนี้
โอเคนะคะ ก็จะให้ยืนอยู่ข้างบนนี้นะ แล้วก็มี5เลเวลนะคะ ก็จะมีจากง่ายแล้วก็ไปยากนะคะ ก็จะพับถุงลงไปเรื่อยๆ ให้มันเล็กลงไปเรื่อยๆนะ ก็จะยืนกันได้ไหมเนี่ย ก็จะไปดูกันเลยไป โอเคยืนอยู่นี่แหละ
มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับมาเลเวล1เลย เอามา
เดี๋ยวให้หนูนับไหมให้หนูนับไหม
อ่ะนับเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 4 5 6 7
หนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว
โอเคครบแล้วครบแล้ว
รู้แล้วว่า
มาเลเวลสองเลเวลสอง
มาเลเวล2จะพับครึ่งก็ได้แล้วแต่
ครับ
เฮ้ยง่ายๆมันก็ไม่โชว์ความสามัคคีเราอีกวะ
เออว่า
นนท์เข้า เข้า
โอเค
ยกขายาวเลยยกขายาวสองคน
โอเคขายาว
1 2 10
เราจะตายไม่ได้
ผ่านไป
เย้
นี่ผ่านแล้ว
จะยากแค่ไหนล่ะพวกผมอ่ะ อู้อันนี้ก็เกินไป
ใครเข้าคนแรก
ไอ้วันเอากูแก
ตะวันไป ไป1 2ไป
1
เฮ้ย
2 10 11 12 13
เฮ้ย
อ้าว
ไม่10 วิเขาตั้ง10
โอเค
วิ
ค่ะต่อไปนะคะ เวล4
โอ้โหเวลสี่แค่นี้เวลห้าขนาดไหนวะโดน
นี่นะ อ้าวพี่เข้าไหวใช่ไหม
เฮ้ย ผมหยิบมาแสดงความสามัคคีแสดงความสามัคคี
คอหลัง ตะวันเหยียบตรงนี้
โอเค
ตรงนี้พื้นที่นะนนท์เหยียบตรงนี้
พี่ผม
ไม่เหยียบเต็มๆมันเลย เอาอย่างนี้นะ
โอเคได้
1
ราคา
2 3 4 10
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยดูพลังดูพลัง ทีมรอ
เฮ้ย
ต่อไปเลเวล5เลเวลสุดท้าย ใครไม่รู้
มันจะได้อยู่ปะวะ
เฮ้ย อันนี้ส่วนตัวนะ อยากดูความสามัคคี ขอ
เฮ้ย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 
เดี๋ยวไม่
ก็เอา
ทดสอบความสามัคคีทุกคนต้องดูไว้ความสามัคคีอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ถ้าโอ้พี่ถ้าเกิดทำไม่ได้มันอาย
เอาไม่ได้ก็อายก็รู้ไงว่าไม่สามัคคี เอา หนึ่งสองไป
1 2 3 9 8 7เอา
เดี๋ยว ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ให้ผมด้วย
ตะวันเหยียบตะวันเหยียบขาเดียวตะวันยกขาเดียว
ไอ้
อ่ะมา
นับนะ1 2 3 9 10
อยู่ได้เรื่อยๆครับอยู่ได้เรื่อยๆครับ
โอ้ อันนับฐานที่สองก็ผ่านไปด้วย ดี
ดี
ดีครับก็ต่อไปจะไปฐานที่สามเลยเอ้าก่อนไปฐานที่สามรวมพลัง ทีมคนรอเฮ้ย เกมต่อไปจะเป็นเกมใบ้ท่าทางประเภทของเราก็คือจะเป็นสัตว์นะครับผมก็เดี๋ยวออนจะเป็นคนตั้งโจทย์ให้พวกผมนะครับก็จะสลับกันใบ้ห้ามมีเสียงพูด แต่มีเสียง ได้
คำหลัง
เสียงแบบอะไรก็ได้ก็ไม่พูดแบบว่า มันอยู่อย่างเงี้ยมันตัวใหญ่แค่นี้ไม่ได้แต่ถ้าเสียงมันเสือแบบอะไรเงี้ยได้
เสียงแล้วตัวอื่นไม่เป็นแบบอ้าว
คืออะไร
หมีก็
ได้เหรอ ก็แต่ละคนจะมีเวลาการใบ้คนละ10 วินาที ถ้ามั่นใจแล้วคนสุดท้ายต้องตอบให้ถูกถ้าตอบถูกก็ได้คะแนนไปแต่ถ้าตอบผิด ก็คือตอบผิด ก็ตอบผิดไม่มีอะไร โอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมจะเป็นยังไง ไป
โอเคมากันที่ตัวแรกกันเลย
โอเค
อะไรวะอะไร อะไรวะ อะไรวะ มึงทำถูกปะเนี่ย
มันคือตัวอะไรครับ
สิงโตครับ มดครับมด
เอาดีๆ โอเค ถูกต้องค่ะ
เอ๊
อ้าวใช่ด้วยเหรออ้าวใช่ด้วยเหรอ
มึงได้ยินไหมเนี่ย
ไม่ได้ยิน
ไปนนท์
ไอโอน
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว โอเคเข้าใจแล้ว
ทาง โอเคมารู้แล้วมารู้แล้ว
มาครับ มันคือตัวอะไรครับ
แพนกวินครับ
เฮ้ย ผิด
อ้าว
เอ้ยถูก เฮ้ยทำได้ไงอะเก่งมากเก่งมาก
มึงอย่าพูดดังไอ้เหี้ยกูยังได้ยินเลย
พี่เขามีจิตสัมผัสกันหรือเปล่า
เขาพูดมึงพูดดังเอง
ทำไมเดี๋ยวต่อไปเอารูปแบบไม่ได้ยินเลย
เอาไปตะวันไป
มึงเอา
โอเคได้ มา
อ๋อรู้แล้ว
แล้ว มดแดงกัดแน่เลย
ไอ้โดนไอ้โดนไอ้โดน
หาตัวอะไร
ลิงถูกไหม
เป็นคำตอบที่
ที่
ถูกแน่นอน ถูก
ถูกค่ะ
นึกว่าคนขาดยา
ก็จะ
อ้าวถ่ายแล้วเหรอเอามา
โอ้โห
โอเครู้แล้ว
ฟังวะเนี่ยฟัง
อะไรวะ อะไรอะ โอเค
รอไหมเนี่ย
นอนนอน
ว่า เฮ้ยเขาไม่ให้พูดกัน
โอเคไปนอนอันไป รู้ใช่ไหมนนท์ เออมึงบอกมึงพูดไปแล้ว
ตัวอะไรฮะ
ยังไม่เขายังไม่บอก
แมมมอดครับ
ถูกไหมเนี่ย
มึงอยู่ยังไงแมมมอส
อะไรนะ อะไรนะอะไรนะ
จระเข้จระเข้จระเข้
จระเข้
ก็มันคานอ่ะ
เป็นคำตอบที่
ถูกเหอะ
ผิด
โอ้ยนนท์
มันคือสลัด เมื่อกี้นนท์ได้ท่าอะไรพี่แกอ่ะโชว์ดิ
ท่านี้
คำหาของเหรอ
ต่อไปอยากให้ตะวันไป
เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะใบ้ความสามารถเลยครับ มาดูได้
สัตว์ตัวต่อไปนะครับ
พี่รู้คำใบ้แล้ว นี่แหละไปหันไป
หันไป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  แต่มีในใจแล้วมีในใจเหมือนกัน ตอบเลย
ไอ้นนท์ งู
ขอ
อ่ะให้เขา
คิดว่าเป็นแมวน้ำ คิดว่าแมวน้ำ
น้ำแบบอย่างนี้เหรอ
แล้วเขาโชว์การแสดงไง
แบบน้ำมันหัวเราะเหรอใช่ใช่
มีอะไรบนหัวใช่ไหมแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วมันจะมา <laughs>
ใช่ไปฟังเฉลยฟังเฉลย
มาครับเฉลยนะครับ ใกล้เคียงมากเกือบถูกแล้ว
โอ้โห
คำตอบที่ถูกต้องก็คือโลมาค่ะ
โลมาหัวเราะเหรอวะ
เรามาหัวเราะเหรอห
ผมไม่ได้หัวัเราะ
วเราะได้ไง
ไม่ได้หัวเราะเลย
ไม่ก็มันมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ได้หัว
ผิดที่มันน่ะ เฮ้ยไม่ได้ดิเราสามัคคีกันดิเกมนะ
เออพี่เจ้าครับตามพี่
เฮ้ยรวมพลัง คนหล่อเฮ้ย เอานะครับเกมสุดท้ายนะผมของวันนี้นะครับเป็นฐานที่เกมที่4นะครับผมในวันนี้ ก็เกมที่4มีชื่อฐานว่า เกมคีบไข่นะครับผมอ่ะเกมคีบไข่กติกาก็คือจะมีทั้งหมด3จุดจุดแรกคือคนที่คีบ และจุดที่2คือคนอยู่ตรงกลางคนที่คีบต้องเดินมาคนตรงกลางคนตรงกลางต้องเดินมาหาคนท้ายเพื่อวางไข่ไม่ให้แตก
ช้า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 ถ้าแตกก็
ถ้าไข่แตกก็คือเสียแต้มแต่ถ้าไม่แตกก็คือได้แต้มไม่จำกัดเวลานะครับมึงจะเล่นครึ่งชั่วโมงก็ได้ ยังไงก็ได้สามารถวางไข่ตรงพื้นได้แต่ถ้าไม่แตกก็คือไม่เป็นไร โอเคสามารถตั้งหลักได้โอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมไป
มาครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเกมแรกกันเลยไปเริ่ม
มา คนแรกก็กดดันนะมันลื่นนะ ลื่นว่ะพี่ลื่นกว่าที่คิด ขออนุญาตนะ โอเคได้ นนนนนเอ้ยนนจ้าพร้อมด้วยเจ้า
ไปแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่จี้ไม่จิกไงยืนอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งกดดันไม่ต้องจ้องไม่ต้องจ้องไม่ต้องกดดัน
ดูพี่ไว้พี่ไม่เก่งดู
ไม่เก่งเลยเนาะ
ไม่เก่ง ดูพี่ไม่เก่ง เอาจากพื้นไหมหรือจะเอาตรงนี้ เอาให้มันแคบลงแคบลงแคบลง เอาไปโน้ต
มันลื่นยังวะ
เสียหนึ่งแต้มไม่เป็นไรมาเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้โห
แต้มที่สองเสียไปแล้วแต้มหนึ่ง อันนี้ก็ต้องใช้มือนะครับ โอเค
ลมพัดนาลมพัดนา
ลม ลมเอ้ยลมจ้า เจ้าพัดมา
ดึงดึง
ดึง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 เอ้ยดึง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 
ดึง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 อย่ากดดันหนูบอกแล้วอย่าเก่งมันกูบอกตัวเองเอาหน่ารับดีๆนะ
อ้าว โอ้เฮ้ยแตกเยอะแตกเยอะ เฮ้ยเปลี่ยนหัวไหม
ไอพี่เอางี้ไหมพี่เอางี้ไหมพี่เอางี้ไหมเวลาพี่มาหานนท์อ่ะเราบอกวางพื้นได้พี่ก็วางแล้วก็ให้นนท์คีบตรงพื้นต่อ
อ่ะอะไรเราเอาลองไอ้นนท์เป็นหัวไปนนท์
ได้
สลับบ้างเอาไป
สรุป
วางพื้นวางพื้น
น้องไข่
เออดิเอ้ยโอเคดี
ลูกต่อไปเนาะ
อย่าเพิ่งดิ <laughs> ลูกนี้ก่อน โอเคได้องศาแล้ว
ตูม
เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไร
ลงลงเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้ยังไม่ได้คิดเลย มาตรงนี้
อ่ะ
มันคีบไงมันไม่คีบไงอ่ะ
ความหวังอยู่ที่ตะวันนะครับทุกคน
มันคีบไงวะพี่
ลองดูอ่ะ ลองดู
คีบไงวะ นี่ไงเอ้ยได้อยู่นี่ไงได้แล้วนี่ไง
เฮ้ยไม่ได้
ได้แล้วได้แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องคีบขึ้นมา
พี่
มาดิเรื่อยๆโอ้โหวางทำไมเนี่ย
นี่บอกวางพื้นได้แล้วก็ต้องใช้กฎใช้กติกาแบบนี้ให้เป็นประโยชน์ไง
ห้ามถลายเข้านะต้องยกเข้า
เนี่ย
เอ้ย
ชิว
ของแรก ไปตะวันไปเป็นหัวบ้าง
ชิว ได้ค่ะ
โอเคไปของที่สาม
พบกับคุณตะวันในไข่คุณตะวันในไข่คุณตะวันในไข่ลูกสุดท้ายนะฮะ
เอาแตก
เอ้า แตกแล้ว ไข่แตกแล้ว
อัน
ว้าย
ใครทำแตก พี่ด้วยพี่ถอยขอโทษครับพี่ผมขอโทษพี่ขอโทษครับสี่ฐานจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปจะเป็นการแสดงรอบกองไฟคนละ1 นาทีนะครับผมก็จะเป็น3คนก็เดี๋ยวเราไปดูการแสดงกันเลยว่าจะเป็นยังไงไป
ไปได้ขอละ
อ่ะ5 4 3 2 ดัง
เฮ้
สวัสดีครับ
ทางนี้
ครับไม่สวัสดีทุกคนไงสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ มีคนเหรอ
ได้
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย IXQ นะครับวันนี้ผมจะมาทำการแสดงให้คนดูดูถ้าให้หมาดูหมาก็จะไม่ดู
ดูแล้วมั้ง
แสดงคนเดียวน่าจะไม่ได้นะผมขอเชิญแขกรับเชิญพิเศษนะน้องตะวันนะผม ตบมือตบมือ
ครับสวัสดีครับ
เคยเห็นมายากลที่เขาแบบหลอกแกล้งไหม
เลยครับ
แต่อันนั้นเขาแค่แกล้งไงแต่ของเราอ่ะจะแบบแล้วพี่ก็จะ1 2 3โป๊กใช่ไหม
อ่ะ
โอเคอ่ะไปไปไปพี่ อ่ะนะดู1 2 3ป๊อกเอ้ยป๊อกป๊อกป๊อก3ป๊อกเอ้ย
โอเคตามนี้รู้ว่าแก
ไม่ใช่อันนั้นแค่น้ำจิ้ม นี่นะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเป็นไปได้ไงครับท่านผู้ชม
เฮ้ยดิเฮ้ย
เฮ้ย
ดู
เฮ้ยเป็นไปได้ไง
ยัง เฮ้ยไม่มีได้ไงอ่ะอุ้ยเฮ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ
ผมก็มี
เหรอ
ดู นี่ไหม
อ่ะแล้วย้ายมาฝั่งนี้อ่ะ
เอาไว้นี่ก็
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าเด้งมามือพี่ได้ปะ
ได้
ลองดู เฮ้ยไอ้สุดยอดเฮ้ยโอ้ยได้ไงวะ
แน่นอน
โอ้โห โอ้การแสดงของผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อตะวันนะครับ วันนี้จะมาแสดงศิลปะมวยไทยครับเชิญพี่คิวถอดมงคลนะครับ
ขอบคุณ
อะไรนะ
ถอดมงคล
อ่ะ
เดี๋ยวพุ่งไว้ ล้างให้ครับล้างให้ครับ
ขอโทษ
เริ่มกลัวแล้วเนี่ย
ไปไงต่อพี่
แสดงเตรียมมาเอง
อะไรท่าอะไรมึง
10 วิ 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 10 วิค้างไว้10 วิ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยไม่ขอบคุณเหรอ
เออว่าลืม การแสดงรำมวยไทยจบแล้วครับครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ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  ผมเป็นชาวรัชนนท์ธรรมีครับวันนี้จะมาแสดงเรื่อง จิ้งเหลนปัตตานีนะ ลิงบุรีรัมย์นะครับขอเชิญคุณตะวันออกมาครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้มาแสดงเป็นลิงบุรีรัมย์ครับ
เฮ้ยถ้ามีช็อตลงน้ำไม่ฮาไหมอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
<laughs>
เดี๋ยวก็ซิล่าลากลิงไปกินลงน้ำ
อะไรอะเมื่อกี้อะไรเอาอะ
เป็นการแสดงครับ
ต่อไปต่อไปที่ไหนกูดูมา
โอเคนะผมคลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยนะผม ก็วันนี้รู้สึกไง
ก็รู้สึกสนุกมากเลยแบบขำทั้งวันเลยวันนี้สนุกมากเลยด้วย
เหนื่อยร้อนมากเลยนะผู้ชม
มากมาก
ก็ขอโทษที่พามาแบบนี้นะ
ไม่เป็นไรเลยครับไม่เป็นไรเลย
อ่ะโอเคนะผมก็ถ้าเกิดทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
แชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วย
ช่องอะไร
ช่อง ornwinly ค่ะ
ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมีคลิปมาถ่ายร่วมกันอีกนะครับ
แล้วก็วันนี้นะคะก็ไปดูที่ช่องออนได้นะคะก็จะมีลงคลิปกับพี่ IXQ เหมือนกัน
ก็รอติดตามนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ผมก็ยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรนะวันนี้ โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ